สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชี่ทางร้านนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นกิจกรรมปีใหม่ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นนะสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อของในร้านค่ะ ภายในช่วงปีใหม่นะ ก็คือตั้งแต่ลงคลิปนะคะ ถึงวันอาทิตย์ที่ สาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับรางวัลนะคะในรอบนี้นะก็ถ้าซื้อของนะคะในมูลค่าเท่าไหร่ก็ตามนะคะ จะได้แถมไปอีกจำนวนเท่านั้นเลยนะคะ แต่ว่าจะคลาแบบอื่นไปให้นะคะ อย่างเช่นถ้าซื้อของนะคะจำนวนเงิน หนึ่งร้อย บาทนะ ก็จะได้แถมของนะคะไปอีก หนึ่งร้อย บาทเลยนะ คุ้มมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลในรอบนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด สาม คนนะคะ เป็น สาม ผู้โชคดีนะที่จะได้รางวัลนี้นะคะ โดยเราจะสุ่ม สาม คนนะคะ จากลูกค้านะคะที่ซื้อภายในวันที่กำหนดนะคะ ก็คือวันที่ลงคลิปนะคะ ถึงวันอาทิตย์ที่ สาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ สุ่มมา สาม คนนะคะ สาม คนนั้นก็จะได้รางวัลตามที่แจ้งไปเลยนะคะ เป็นรางวัลที่คุ้มมากๆเลยนะคะ ยิ่งซื้อเยอะนะคะ ก็จะได้ยิ่งของแถมเยอะนะ อันนี้จะมีทั้งหมด สาม รางวัลเท่านั้นนะคะ ตามที่แจ้งไปนะ รีบมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ก็เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ของทางร้านสำหรับลูกค้าที่ซื้อของช่วงปีใหม่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพจากวิดีโอมาสอบถามสั่งซื้อได้ทางไลน์นะคะ ตรงนี้จะเป็น id line นะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ไลน์ให้เลือกค่ะ ใครนะคะที่ไม่สะดวกทางไลน์ก็ทักมาได้ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เดี๋ยวเพจ Facebook นะเราจะทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะ ส่วนใครนะคะอยากติดตามรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ ไอ จี y.squishy ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นเบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ ตรงนี้นะจะเป็นแบบสกุชี่ราคาพิเศษนะคะ สกุชี่ราคาพิเศษคือสกุชี่มือหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะมีตำหนิเล็กน้อยมาจากโรงงานนะคะ เลยมาขายในราคาพิเศษนะ ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ เริ่มที่ราคาแรกกันก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นราคาชิ้นละสี่บาทนะคะ ก็มีเป็นแบบกระต่ายตัวกลมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบมินิบันอีโมจินะคะ อันนี้จะมีหลายหน้าตาเลยนะคะ นี่นะตำหนิน้อยมากถึงไม่มีเลยนะคะ ประมาณนี้เนื้อดีเหมือนเดิมนุ่ม slow นะคะ ราคาสี่บาทนะ choc ball mini นะคะ อันนี้ก็จะมีหลายสีเลยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบของไซส์จัมโบ้นะคะ จะเป็นราคาเจ็ดบาทนะ ก็เป็นสกุชี่ราคาพิเศษนะคะ อันนี้ตัวอย่างก็เป็นประมาณนี้ อันนี้จะแบบแรกนะคะ จะเป็นแบบ jumbo bun อีโมจินะคะ มีหลายหน้าตาเลยนะ สนใจแบบไหนสามารถระบุมาได้เลยนะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดบาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ จะเป็นแบบโลซานิโอนะคะ อันนี้นุ่ม slow นะคะ แล้วก็ไซส์ใหญ่จัมโบ้ด้วยนะคะ ราคาเจ็ดบาทนะ ก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ มีสีส้มหน้าตาก็จะมีหลายหน้าเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกล้วยจัมโบ้นะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดบาท อันนี้เวลาสั่งระบุด้วยนะคะ ว่าเป็นของราคาพิเศษนะคะ เพราะว่าอันนี้จะมีเป็นแบบของแบบราคาปกติด้วยนะ แต่ว่านี่เป็นราคาพิเศษราคาเจ็ดบาทนะคะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นตรงนี้นะราคา สิบ บาทเท่ากันหมดเลยนะคะ ก็เริ่มที่แบบแรกกันก่อนนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบสลามนะคะ เป็นแบบสลามใส่กากเพชรนะคะ อันนี้ก็จะได้กากเพชรเยอะมากนะคะ สวยมาก อันนี้จะมีสีแดงนะคะ จะมีเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีเป็นสีเขียวอันนี้นะคะ สีเหลือง แล้วก็สุดท้ายนะคะ จะเป็นสีชมพูนะ สนใจสีไหนสามารถระบุมาได้นะคะ ราคากระปุกละ สิบ บาทนะ เป็นสลามค่ะ ต่อมานี้จะเป็นแบบตัวฮีโร่นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม แบบนะ สนใจแบบไหนนะคะ แคปภาพได้เลยค่ะ นี่น่ารักมากนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นลายตัวการ์ตูนแบบนี้เหมือนกัน อันนี้สวยมากเลยนะคะ งานดีมากๆ เอาไว้ห้อยกระเป๋าได้ด้วยนะ ก็ราคาชิ้นละ สิบ บาทนะคะ ตรงนี้นะจะเป็นแมวยูนิคอร์นนะคะ แมวยูนิคอร์นจะมีทั้งหมด สาม สี จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีส้ม แล้วก็เป็นแบบสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์แบบกลางนะคะ ก็ไซส์ประมาณมือพอดีเลยนะคะ ตัวสกุชี่จะเป็นแบบนิ่มๆนะคะ แบบนี้ น่ารักมาก แล้วก็ slow ด้วย ราคาชิ้นละ สิบ บาทนะคะ เป็นแมวยูนิคอร์นค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบโดเรมอนนะคะ ก็จะเป็นไซส์จัมโบ้นะคะ เป็นแบบนั่งอยู่แบบนี้นะ ก็มีเป็นสีแดงนะคะ กับสีเหลืองนะ สีเหลืองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ สิบ บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบเฟรนช์ฟรายนะคะ สีตัวนี้นะจะมีสีเยอะเลยนะคะ มีเป็นสีส้มนะคะ สีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบสีเขียวนะคะ สีแดง สีฟ้า สีม่วงนะคะ แล้วก็หน้าตาจะเป็นหน้าตลกหน้าประมาณนี้เลยนะคะ สโลนะคะแบบนี้ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ จะเป็นกลิ่นหอมแบบเหมือนกลิ่นเนยๆนะคะ ราคาชิ้นละ สิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะจะเป็นแบบสกุชี่มีลายนะคะ ก็อันนี้แบบแรกนะคะจะเป็นแบบเบบีแบบนี้นะคะ จะเป็นเด็กทารกนะ ก็จะมีสองสีนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะกับสีฟ้านะ ตัวสกุชี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นุ่ม slow แล้วก็ลายน่ารักมากๆนะคะ เป็นแบบพวงกุญแจได้ด้วย ไซส์ก็จะเป็นปานกลางนะคะ จะเป็นแบบไซส์ medium นะคะ เกือบจัมโบ้ค่ะ อันนี้แบบแรกนะคะ จะเป็นแบบเด็กทารกก็จะมีสองสีนะคะ แบบต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระต่ายใส่แว่นนะคะ ก็จะมีสองสีเหมือนกัน จะเป็นสีเหลืองอ่อนแล้วก็ฟ้าอ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นโทนสีพาสเทลทั้งสองชิ้นเลยนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบกระต่ายแบบนี้นะคะ เป็นตัวเหลี่ยมๆ ก็จะเป็นสีแบบสายรุ้งค่ะ ราคาชิ้นละสิบ บาทนะคะ บอลกระต่ายสีเหลืองนะคะ อันนี้นะผิวนะคะ จะเป็นสีมุกนะ สวยมากนะคะ เป็นแบบเนื้อบอลนะคะ ก็จะเป็นเนื้อนิ่มๆ soft นะคะ แล้วก็ slow ค่ะ นี่นะคะ นิ่ม slow นะ ราคาก็ชิ้นละสิบบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้แนะนำเลยเนื้อดีมากๆค่ะ โล่บอลนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นทรงโล่เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นลายโล่แบบนี้ อันนี้ก็ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ มีเดียมบานเหลืองค่ะ เป็นบานไซส์มีเดียมแล้วก็นุ่ม slow มากๆนะคะ ตุ๊กตาหัวใจนะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบหนึบๆนะคะ เป็นรูปหัวใจสีชมพูอ่อนแบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบหัวโดเรมอนนะคะ ก็จะเป็นทรงกลมทรงบอลแบบนี้นะคะ ผิวอันนี้สีมุกสวยมากนะคะ มุกชัดมากสำหรับใครที่ชอบแบบเหมือนแบบเคลือบๆมุกแบบนี้นะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยราคานะคะชิ้นละสิบบาทเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นแบบสกุชชี่ลูกเพชรนะคะ บอลแมวสีฟ้านะคะ อันนี้นะก็จะเป็นสีมุกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนื้อก็จะเป็นแบบเนื้อแน่นๆนะคะ แล้วก็นิ่มนะ slow ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นกล้วยจิ๋วนะคะ ก็จะเป็นไซส์จิ๋วแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็ราคาสิบบาทนะคะ เหมือนแบบกล้วยจริงมาก น่ารักมากนะคะ คัพเค้กนะคะ อันนี้จะเป็นแบบคัพเค้กสายไหมนะคะ สีสายรุ้งนะ สวยมากนะคะ อันนี้น่ารักค่ะ จะเป็นแบบไซส์กลางนะคะ เกือบจัมโบ้เลย แล้วก็นิ่ม slow ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละสิบบาท กระต่ายขนปุยนะคะ อันนี้จะมีสองสีค่ะ จะมีเป็นสีชมพูแล้วก็สีขาวนะคะ นี่นะก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้น่ารักมากนะคะ เนื้อนิ่มมากๆ เนื้อดีมากตัวนี้ แนะนำนะ ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบไข่มิกกี้เมาส์นะคะ เป็นสีชมพูแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบสีแดงนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีมุกนะคะ สีมุกสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นิ่ม slow นะ ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นเฟรนช์ฟรายนะอันนี้จะมีทั้งหมดสี่สีนะคะ จะมีเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีเขียวนะคะ อย่างต่อมานะจะเป็นแบบสีฟ้านะคะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้จะเป็นแบบสีแดงนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบหน้าตาคล้ายๆกันนะคะ นิ่ม slow มากนะ ราคาสิบบาทนะคะ แมวนะคะจะมีเป็นแมวสีส้มแล้วก็แมวสีเทานะคะ อันนี้หน้าตาก็จะเป็นหน้าตานี้เลยนะคะ สีส้มก็จะเป็นแบบแลบลิ้นนะคะ สีเทาก็จะเป็นแบบตาแบวแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะจะเป็นไซส์ประมาณมือนะคะ ก็จะเป็นไซส์กลางแบบนี้เลย เนื้อดีนะคะ เนื้อนุ่มแล้วก็ slow ค่ะ ลายน่ารักมากนะคะ อันนี้เป็นลายแบบน้องแมวแบบนี้ ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ นุ่ม slow ค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ ก็ตั้งแต่ราคาชิ้นละยี่สิบบาทขึ้นไปนะคะ มีแพ็กเกจทุกชิ้นนะคะ แบบแรกนะคะก็จะเป็นแบบเด็กผู้หญิง แอล คิว แอล นะคะ อันนี้นะจะมีทั้งหมดสามลายนะคะ มีสามลายตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายด้านหน้าด้านหลังนะคะ สนใจลายไหนนะคะ สามารถแคปภาพมาได้เลยนะ ไซส์ใหญ่จัมโบ้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะเนื้อดีมากนะคะ เนื้อแบบนุ่ม slow เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจด้วยนะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นคุ้มมากๆนะคะ ยี่สิบ บาทนะ จะเป็นเด็กผู้หญิง แอล คิว แอล ค่ะ นางเงือกสีส้มนะคะ ยี่สิบ บาท แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบเจ้าหญิงลาพันเซลนะคะ แบบผมยาวแบบนี้ มีเป็นแบบลายเส้นอยู่ด้านล่างด้วย อย่างต่อมานะคะ จะเป็นราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ อย่างแรกนะ อันนี้นะคะ จะเป็นแบบของแท้นะคะ จะเป็น headband แพนด้านะคะ ก็จะมีลายหน้าเลยนะคะ นี่นะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจนะ อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ นุ่มแล้วก็ slow นะ แพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แพ็กเกจแพนด้าอันนี้ค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นลิงตาหัวใจค่ะ อันนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์แบบจัมโบ้เลย แล้วก็นุ่ม slow ด้วยนะคะ น่ารักมากนะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ เค้กปอนด์กุหลาบนะคะ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะ เป็นไซส์เค้กปอนด์นะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจนะ จะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เป็นกลิ่นแบบขนมนะคะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบแพนกวินสีดำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่จัมโบ้นะคะ แล้วเนื้อก็นิ่มนะคะ slow มากๆ นี่นะคะ เนื้อดีมากเลยนะ นุ่ม slow ราคา สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ มีแพ็กเกจค่ะ หัวไม้ยูนิคอร์นนะคะ อันนี้จะมีทั้งหมดสามสี อันนี้เป็นสีแรกนะคะ สีต่อมาก็จะเป็นสีนี้นะคะ จะเป็นสีแบบสายรุ้งนะคะ แล้วก็เขาจะเป็นสีเงินนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ เขาจะเป็นสีทองแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อแบบนิ่มๆ soft ๆนะคะ แล้วก็ลายน่ารักมากๆ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะลายไม่เหมือนกันด้วย สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นแบบเค้กนะคะ ยูนิคอร์นคนไอติมนะคะ อันนี้เป็นของไซส์ big jumbo นะคะ มีแพ็กเกจนะ แล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ ตัวสกุชี่ soft slow มากๆนะคะ เนื้อดีมาก สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ แกะอัลปาก้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีสายรุ้ง แล้วก็เป็นไซส์ big jumbo ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะคะ มีแพ็กเกจนะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อย อย่างต่อมานะคะ ตรงชั้นนี้นะจะเป็นของแท้หมดเลยนะคะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นขนมไหว้พระจันทร์นะคะ ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทนะคะ จะมีเป็นสายห้อยให้นะคะ เป็นพวงกุญแจแล้วก็ปักกี้ด้วยนะ มีสองสีนะคะ เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีเหลืองอันนี้นะ ตัวสกุชี่จะเป็นแบบนิ่มๆนะคะ ลายสวยมาก เป็นเหมือนแบบของจริงเลยขนมไหว้พระจันทร์นะคะ ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบบอลการ์ตูนนะคะ อันนี้จะมีทั้งหมดสี่สีตามนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ แปดสิบห้า บาทค่ะ กล่องสุ่มมิกกี้นะคะ อันนี้นะก็ด้านในนะคะจะมีเป็นซองให้นะคะ แล้วก็แกะสุ่มนะคะ ว่าจะได้ตัวอะไรแล้วก็จะมีเป็นป้ายอันนี้ให้ด้วยนะคะ ลายสุ่มนะคะจะมีตามด้านหลังอันนี้เลยนะคะ นี่เหลือกล่องสุดท้ายแล้วนะคะ ราคา หกสิบ บาท อันนี้นะ ก็เนื้อนิ่มนะคะ แล้วก็ slow มากๆ หกสิบ บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็น pen cap squishy นะคะ ก็ตัวนี้นะจะเป็นเหมือนปลอกปากกานะคะ แต่ว่าจะทำเป็นสกูชี่แบบนี้นะคะ อันนี้นะราคาชิ้นละ หกสิบห้า บาทนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจกันก่อนนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นเหมือนไปโรงเรียนประมาณนี้นะคะ แล้วก็สกูชี่ด้านในนะคะ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นปากกานะคะ ที่สามารถใช้เขียนได้จริง ๆ เลยนะคะ ก็ถ้าปากกาด้ามนี้หมึกหมดก็สามารถเปลี่ยนปากกาด้ามอื่นได้นะคะ ที่เป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์แบบมาตรฐานของปากกาเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไปแบบนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนลายปากกาเป็นรูปสกุชี่น่ารักมากๆนะคะ ตัวสกุชี่ก็นุ่ม slow ด้วยนะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลายดินสอแบบนี้ อันนี้แนะนำเลยนะคะ น่ารักมาก แล้วก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ หกสิบห้า บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นคัพเค้กผลไม้นะคะ อันนี้นะราคาชิ้นละ หกสิบ บาทนะคะ จะมีทั้งหมดซอสนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า สีนะคะ แล้วก็ลายผลไม้ด้านบนนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปตามสีแบบนี้ด้วยนะคะ นี่นะน่ารักมากนะคะ ตัวนี้นะจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ จะเป็นกลิ่นแบบเค้กนะคะ แล้วก็ตัวสกุชี่ด้านในก็จะเป็นแบบนิ่มๆแบบนี้นะคะ นี่นะเป็นเหมือนคัพเค้กผลไม้นะคะ อันนี้ลายน่ารักมากเอาไว้แบบตั้งโชว์ตกแต่งโต๊ะอ่านหนังสือประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ หกสิบ บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบคิตตี้เสือดาวนะคะ ก็จะมี tag ball chain นะคะ แล้วก็ปักกี้นะคะ อันนี้มีสติกเกอร์ด้วยนะ ลายเส้นนะคะจะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะ เป็นสีเหลืองนะคะ นิ่มๆ แล้วก็ slow แบบนี้ค่ะ อันนี้ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ไอติมสองชั้นนะคะ ก็จะมี tag นะคะ ball chain ปักกี้สติกเกอร์นะคะ ลายเส้นก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้ เป็นสองชั้นนะคะ เป็นสีขาวแล้วก็สีชมพู สวยมากนะคะ น่ารักนะ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ โบคิตตี้นะคะ อันนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ ก็จะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ แล้วก็ตรงไส้ก็จะเป็นสีต่างกันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นสีมุกด้วยนะ นี่นะคะ tag ball chain ปักกี้นะคะ ลายเส้นแบบนี้เลยนะ นิ่มนะคะ แล้วก็ slow ด้วย ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ไซส์ใหญ่ค่ะ โดนัทคิตตี้นะคะ อันนี้ก็มีครบเหมือนกันนะคะ ลายเส้นจะอยู่ด้านหลัง อันนี้ก็ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ จะเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ ราดแบบซอสสตรอเบอรี่ค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นโดนัทเกิลนะคะ ก็ตัวนี้แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะโดนัทเกิล อันนี้ราคานะคะชิ้นละ แปดสิบ บาทนะ กลิ่นหอมมากนะคะ อันนี้นะเป็นสกุชี่แบบกลิ่นหอมมาก แล้วก็ไซส์ใหญ่จัมโบ้นะคะ ตัวสกุชี่ก็นิ่ม slow มากนะคะ แล้วก็อันนี้นะสามารถแบบบีบแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นเหมือนปากนะคะ ตรงกลางนะ นี่นะคะ น่ารักมากๆ อันนี้ก็ราคานะคะชิ้นละ แปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ กลิ่นหอมมากๆ อันนี้แนะนำนะคะ ไซส์จัมโบ้ แล้วก็ตัวนี้จะมีลายเส้นสกุชี่ฟันอยู่ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะคะ นี่นะ แปดสิบ บาท อย่างต่อมานะคะอันนี้นะจะเป็นครีมพับช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ แปดสิบห้า บาทนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ตัวสกุชี่นะคะ เนื้อนุ่ม slow อันนี้เนื้อดีมากนะคะ แล้วก็ลายน่ารักมากๆเลย หน้าตาจะมีหน้านี้หน้าเดียวนะคะ นี่นะจะเป็นครีมพับช็อกโกแลตนะคะ น่ารักมาก ราคาอันนี้ก็ชิ้นละ แปดสิบห้า บาทค่ะ ต่อมานะคะอันนี้นะจะเป็น sweet pepper นะคะ ก็อันนี้ราคานะคะชิ้นละ แปดสิบ บาทนะคะ ก็แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไซส์ตัวนี้นะคะจะเป็นไซส์ใหญ่จัมโบ้มากๆ แล้วก็สีสวยมากนะคะ สีจะเป็นแบบสีกาแล็กซี่ แต่ว่าจะเป็นโทนอ่อนๆนะคะ สวยมากๆ แล้วตัวสกุชี่ก็นุ่ม slow ด้วยนะ นี่นะคะ เนื้อดีมากค่ะ แล้วก็ลายเส้นนะคะ จะอยู่ตรงนี้ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ นี่นะ แล้วก็มีกลิ่นหอมเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย ราคาอันนี้ก็ชิ้นละ แปดสิบ บาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นแบบถั่วทั้งหมด สาม ชิ้นแบบนี้ อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละ เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นนะ มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็นิ่มมากนะคะ slow ด้วยนะ แพ็กเกจของตัวนี้นะคะ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นนะ เนื้อดีมาก ทาร์ตไข่ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้จะมีปักกี้ไว้ติดโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ball chain สีทองนะคะ ตัวแพ็กเกจนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนแบบขนมทาร์ตไข่จริงๆนะคะ ใส่แบบทาร์ตแบบนี้นะคะ อันนี้ราคา หนึ่งร้อย บาทนะ ตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีหน้านะคะ นี่จะเป็นแพ็กเกจค่ะ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ เนื้อดีมากนิ่มๆนะคะ soft ๆค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบสกุชี่ทางร้านนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นนะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ ก็สามารถแคปภาพจากวิดีโอนะ มาสอบถามสั่งซื้อได้ทางไลน์ค่ะ ตรงนี้จะเป็น id line นะคะ ก็มีสีไลน์ให้เลือกนะ ใครนะคะที่ไม่สะดวกทางไลน์ก็ทักมาได้เหมือนกันค่ะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เดี๋ยวเพจ Facebook เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากติดตามรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ IG:y.squishy ค่ะ อันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ